เจ้า เจ้าสุนทรีนะเจ้ามากั้นฝ้ายนะวันนี้นะเจ้าเนาะ การกั้นฝ้ายก็คือต้มน้ำใส่ข้าวสักสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอามา เอาหมอกมัน หมอกมันเข้าเม็ดข้าวหมื่นนี่นะเจ้า ถ้าต้มเสร็จแล้วเราก็เอามา เอามากั้นกั้นน้ำข้าวกับฝ้าย ฝ้ายเราจะจะมัด มัดกันจะอี้เห็นนะเจ้ามัดกันจี้เนาะ
ว่ามัดจะอีกอะเอาอันตอกอย่างเขาสอด
มัดกันจะอี้ อืมมัดจะอี้มัดจะอี้เจ้านี่
ของ
ยายกำยายกำกำห้อยเออมัดจะอี้ก็ได้นะเจ้าเนาะเออหรือว่า
ผ้า มัดจะอีก็ได้
ใจฟาง
อืมใช้ฟางชุกก็ได้
หิ้ว
อืม
หิ้วตัวนี้
มีก็ฟาง
นะเจ้าอืมแต่ตอนนี้เอาเอาเจนี่ก็ได้เนาะอืมมัดเจ๊เนาะ
เอาฟางไป เนี่ยมาเกาเจียน
อืมมาเก่าเปิ่นมัดเจนี่นะเจ้าเนาะเดี๋ยวเราก็ให้มันเข้ากับน้ำน้ำที่เราจะกั้นฝ้าย
มันห่อนอยู่ยุบบ่ได้เลยนี่
ทำ มันร้อนอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าการทำเจอี้จะได้เคลือบเส้นฝ้ายบ่ให้มันเป็นฝ้ายเมืองบ่ให้มันฟูนะเจ้า
มันเป็นขน
เออมันจะเป็น
คือมันเกลี้ยง
ให้มันเกลี้ยงเนาะ